เอาละครับสรุปประเด็นทองคำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับวันนี้หน้า sell ยังเป็นต่อนะฮะแม้ว่าจะเริ่มเห็น divergence ทางฝั่งของปัจจัยพื้นฐานสำหรับหน้า buy ที่มีโอกาสในการกลับตัวขึ้นแต่ประทานโทษทีครับวันนี้ขา buy ยังคงต้องใช้ความพยายามเพราะว่าหน้า sell ยังไม่ยอมคนที่ไม่มีของอยากจะ buy ลุ้น buy แบบระยะสั้นๆเก็บกำไร 200-300 จุดที่บริเวณโซนน้ำเงินตรงนี้ได้ถือยาวเลยดีไหมคุณครับยังไม่เหมาะครับตอนนี้กำลังไม่เพียงพอที่จะถือยาวทองคำได้แล้วก็ไม่มีข่าวตัวใหม่เข้ามาเนี่ยการถือยาวจะยังไม่ได้เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับดังนั้นคนที่จะ buy เน้นทำกำไรระยะสั้นส่วนคนที่ติด buy อยู่ที่บริเวณด้านบนขอให้เฝ้าระวังครับตัวแนวต้านตรงนี้ 19172125 ถ้าทองไม่เข้ามาย่างกรายไม่ขึ้นมาถึงแปลว่าไม่ช้าก็เร็วเดี๋ยวทองมันทำโลใหม่แน่ๆอันนี้คือการสรุปฝั่งขา buy นะครับทำกำไรได้ระยะสั้นๆอย่าเพิ่งถือยาวแต่ถ้าถามว่าหน้าอะไรเป็นต่อก็ต้องบอกว่าหน้า sell ยังเป็นต่อต่อมาคือขา sell ขา sell บอกว่าคุณผมไม่มีของอยากจะ sell ตรงไหนดีจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันมี divergence ทางฝั่งของปัจจัยพื้นฐานมานะครับผมอยากจะให้นักลงทุนนะรอ sell ที่บริเวณ 192125 ตรงนี้จะมีความได้เปรียบมากกว่านะครับแต่ทีนี้ถามต่อว่าแล้วถ้ามันไม่ถึงล่ะคุณครับถ้าไม่ถึงผมก็เตรียมจุดใจร้อนไว้ให้กับพี่นักลงทุนแล้วจุดใจร้อนคือราคานี้ครับ 1,917.68 ถ้าเกิดว่าราคาทองคำขยับปรับตัวขึ้นมาใกล้เคียงกับบริเวณแถวนี้ก็สามารถ sell ได้ด้วยเช่นเดียวกันบางคนถามต่อว่า sell เลยได้ไหมคุณในตอนนี้ผมอยากจะกด sell แล้วนะครับถามต่อว่าถ้า sell ตอนนี้แล้วเสี่ยงไหมคำตอบคือเสี่ยงนะเพราะอะไรครับเรามาดูกัน ดัชนี Dollar Index นะครับตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานอยู่แล้วก็ในส่วนของตัวยิว10 ปีนะครับก็อยู่ในช่วงของการปรับฐานเช่นเดียวกันและทั้ง2ตัวเลยไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์และยิว10 ปีคุณเป็นหน้า buy จริงครับแต่คุณเข้าสู่โซนแนวต้านสำคัญแล้วทั้งคู่เลยดังนั้นถ้า sell ตรงนี้ไปเนี่ยผมมองว่าแม้ว่าทองจะมีโอกาสลงไปทำ low ใหม่ได้แต่มันก็จะเป็นการลงที่ค่อนข้างช้ามากๆเลยยังไงก็ตามครับถ้าเราไม่ได้ใจร้อนอะไรมากมายก็รอตามจุดที่ผมให้ไว้น่าจะดีกว่านะมันจะได้มีโอกาสในการทำกำไรแล้วถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดประการใดซึ่งแน่นอนครับคุณผู้ชมการลงทุนเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ 100% หรอกการพูดของเราการคาดการณ์เนี่ยมันก็เป็นเพียงการคาดการณ์ทางภาษาบ้านๆเลยแหละก็คือการคาดเดาทั้งนั้นแหละ ดังนั้น ถ้าเราคาดเดากันตรงนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะต้องเทรดยังไงก็ได้ให้มีความเสี่ยงน้อยที่สุดนะครับที่จะเกิดขึ้นกับเรา เราอาจจะต้องรอตามจุดเพราะเวลาบาดเจ็บเนี่ยมันจะบาดเจ็บน้อยทั้งขา buy และขา sell เลยนะนี่คือการสรุปนะครับทั้งหมดครับนักลงทุนครับ ขอบพระคุณมากเลยครับผมอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะ